อูฐหลุดจากสวนสัตว์ทำร้ายคน อูฐเป็นสัตว์มหัศจรรย์ที่มีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่รุนแรงอย่างทะเลทราย ซึ่งร้อนจัดในยามกลางวันและหนาวจัดในเวลากลางคืน ทั้งยังสามารถเก็บสะสมน้ำและไขมันมาใช้ในยามจำเป็นได้ เพราะจุดแข็งเหล่านี้ทำให้ผู้คนในแถบทะเลทรายนิยมใช้อูฐเป็นพาหนะในการเดินทาง หากดูแต่ภายนอก หลายคนคงเข้าใจว่าอูฐเป็นสัตว์ที่เชื่องช้าและรักสงบ แต่จริงๆแล้วมันเป็นสัตว์ที่ใจร้อน ขี้โมโห ชอบกัดคน และมีพละกำลังมาก อูฐที่โตเต็มที่สามารถบดขยี้แขน ขา และคอของผู้ใหญ่ได้ด้วยการถีบเพียงครั้งเดียว แม้ว่ามันจะไม่ใช่สัตว์นักล่า แต่เมื่อจำเป็นต้องต่อสู้ก็สามารถทำให้มนุษย์บาดเจ็บ และอันตรายถึงขั้นทำให้คนเสียชีวิตได้ ดังเช่นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสวนสัตว์แห่งหนึ่ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา ตำรวจได้รับรายงานว่ามีอูฐหลุดจากสวนสัตว์และกำลังทำร้ายคน เมื่อเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พวกเขาก็พบร่างของชายสองคน นอนอยู่บนพื้นไม่เคลื่อนไหว และโดยรอบไม่มีอูฐที่ว่านั้น พวกเขารีบเข้าปฐมพยาบาลและนำตัวทั้งคู่ขึ้นรถทันที ทว่าในจังหวะที่กำลังจะออกรถ เจ้าอูฐที่ว่าก็ปรากฏตัวมาจากไหนก็ไม่รู้ มันพุ่งเข้าใส่รถตำรวจ และพยายามทำร้ายเจ้าหน้าที่ ทางตำรวจจึงจำเป็นต้องจัดการมันก่อนที่จะเกิดเหตุร้ายแรงไปมากกว่านี้ หลังจากที่นำชายผู้หมดสติทั้งสองส่งโรงพยาบาล ก็ได้ทราบว่าทั้งคู่เสียชีวิตตั้งแต่ในสถานที่เกิดเหตุแล้ว เพราะบาดแผลรุนแรงมาก จากการสอบปากคำผู้ที่เห็นเหตุการณ์ทำให้ทราบว่าอูฐตัวนี้หลุดมาจากสวนสัตว์ ส่วนชายทั้งสองเป็นพลเมืองดีที่ทราบข่าวและอยู่ในเหตุการณ์พอดี พวกเขาพยายามต้อนอูฐและจับมันส่งคืนทางสวนสัตว์ ทว่าเจ้าอูฐตัวนี้อันตรายกว่าที่คิด มันเป็นฝ่ายต้อนพวกเขาจนกระทั่งจนมุม และกระทืบพวกเขาจนเสียชีวิต ผู้เชี่ยวชาญด้านสวนสัตว์กล่าวว่า พฤติกรรมอันก้าวร้าวนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับอูฐตัวเมียที่มีลูกอ่อน หรืออูฐตัวผู้ที่อยู่ในฤดูผสมพันธุ์ แต่อูฐที่ไม่อยู่ในสองสถานการณ์นี้ก็สามารถบ้าคลั่งหรือจู่โจมมนุษย์ได้เช่นกัน หากพวกมันรู้สึกว่าถูกคุกคาม สกั๊งค์คลั่งบุกทำร้ายคน สกั๊งค์เป็นสัตว์ที่มีลักษณะภายนอกคล้ายกระรอก แต่มีสีขาวสลับดำ และมีชื่อเรื่องการป้องกันตัวอันยอดเยี่ยม เวลาที่ตกอยู่ในอันตราย หรือต้องการหลบหนี มันจะปล่อยสารเคมีที่มีกลิ่นฉุนอย่างรุนแรง ออกมาจากก้น ซึ่งสารเคมีที่ว่านั้นเป็นสีเหลือง สามารถลอยตลบอบอวนไปในอากาศได้เป็นเวลานาน และพ่นได้ไกลถึง เจ็ด เมตร สารเคมีนี้จะทำให้เกิดการแสบร้อนจมูก และตาบอดชั่วคราว กว่าจะฟื้นตัว เจ้าสกั๊งค์ก็สามารถหลบหนีไปได้ไกลแล้ว แต่ถึงกระนั้นก็ใช่ว่าสกั๊งค์จะเป็นสัตว์ที่รักสงบ ในบางกรณีมันก็บุกเข้าโจมตีมนุษย์ได้เช่นกัน เหมือนเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกา ครอบครัวหนึ่งกำลังนั่งปิ้งย่างบาร์บีคิวในวันหยุด ผู้ใหญ่กำลังเตรียมอาหาร ส่วนเด็กๆก็วิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน ทว่าความเพลิดเพลินนี้จบสิ้นลง เมื่อหญิงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด พอสกั๊งค์ตัวหนึ่งกัดขาเธอไม่ยอมปล่อย พวกผู้ใหญ่พยายามเอาสิ่งของไล่ตีสกั๊งค์ แต่มันก็ไม่ยอมปล่อยขาของเด็กน้อยง่ายๆ จนกระทั่งพวกเขาต้องถีบมันสุดแรง เมื่อเด็กน้อยหลุดจากปากของสกั๊งค์ พวกเขาก็รีบพาเธอส่งโรงพยาบาล แต่มันก็ยังไม่ยอมออกจากบ้านของพวกเขา และขู่คำรามอย่างบ้าคลั่ง จนต้องเรียกเจ้าหน้าที่มาจัดการ ภายหลังพวกเขาพบว่าสาเหตุที่สกั๊งค์ตัวนี้โจมตีคน ก็เพราะว่ามันติดเชื้อพิษสุนัขบ้า โชคดีที่แผลของเด็กน้อยไม่ได้รุนแรง และเธอก็ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในภายหลังด้วย นอกจากเหตุการณ์นี้แล้ว ทั่วโลกยังมีรายงานข่าวอีกมากมาย ที่แสดงให้เห็นว่าสกั๊งค์ที่ติดเชื้อพิษสุนัขบ้า สามารถโจมตีผู้ใหญ่ แมว และหมาได้ แม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะมีขนาดใหญ่กว่ามัน เพราะมันมีสัญชาตญาณในการป้องกันตัวที่รุนแรง โดยเฉพาะเมื่อถูกต้อนจนจนมุม เสือกัดแขนเจ้าหน้าที่ที่ให้อาหาร เสือนั้นได้รับยกย่องให้เป็นราชาแห่งสัตว์ป่า และเป็นเจ้าแห่งนักล่าอย่างแท้จริง ตามลักษณะทางธรรมชาติแล้ว เสือจะล่าเหยื่อเมื่อมันหิวเท่านั้น เมื่อมันอิ่มท้อง มันจะไม่ล่าเหยื่อจนกว่ามันจะเริ่มหิวอีกครั้ง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เป็นอันตรายเมื่อตอนที่มันอิ่มท้อง พวกมันเป็นหนึ่งในสัตว์ป่าที่ถูกนำมาเลี้ยงในสวนสัตว์ หรือเขตอนุรักษ์สัตว์ป่า ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลทางด้านการศึกษา หรือการอนุรักษ์ แม้ว่าจะอยู่หลังกรงหรือได้รับการดูแลอย่างแน่นหนา แต่ก็ไม่สามารถรับประกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า เสือจะไม่เป็นอันตรายต่อพนักงานผู้ดูแลสัตว์ หรือผู้ที่เข้าใกล้ แม้แต่เจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์มาก หากประมาทก็สามารถตกเป็นเหยื่อของมันได้เช่นกัน อย่างเช่นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในศูนย์พักพิงสัตว์ รัฐเทนเนสซี ประเทศสหรัฐอเมริกา พนักงานสาวผู้เคราะห์ร้ายเล่าให้ฟังภายหลังว่า เธอเป็นพนักงานที่มีหน้าที่ให้อาหารและน้ำแก่เสือที่นั่น วันนั้นเธอกำลังเอาน้ำไปให้เสือเหมือนปกติ ขณะที่เธอเดินลงเนินตอนที่ฝนตก เธอก็ลื่นล้มถลาไปข้างหน้า และชนเข้ากับกรงเสืออย่างจัง ทันใดนั้น เสือที่อยู่ใกล้กับกรงก็พุ่งเข้ามากัดที่แขนเธอ และพยายามกระชากแขนของเธอ เธอเล่าให้ฟังว่าความรู้สึกที่ถูกเสือกัดและกระชากแขนนั้น มันช่างเจ็บปวดมาก เหมือนกับแขนจะหลุดออกมาเลยทีเดียว โชคดีที่คู่หมั้นของเธอและเพื่อนร่วมงานที่อยู่บริเวณนั้น ช่วยกันหาไม้มางัดให้เสืออ้าปาก จนมันยอมปล่อยแขนของเธอ พวกเขาก็รีบทำการห้ามเลือด และส่งตัวเธอไปโรงพยาบาลทันที การถูกจู่โจมครั้งนี้ทำให้เธอต้องผ่านการปลูกถ่ายผิวหนังที่แขนถึงห้าครั้ง และรักษาตัวอีกอย่างน้อยหนึ่งปี เพื่อให้แขนกลับมาปกติอีกครั้ง นั่นรวมถึงการทำกายภาพบำบัด เช่น ฝึกการเคลื่อนไหวง่ายๆ แต่ถึงกระนั้น เธอก็ยังโชคดีที่รอดชีวิตจากการถูกเสือจู่โจมได้ หากโชคร้ายกว่านี้ เธออาจจะสูญเสียแขนไปเลยก็ได้ ฝูงวัวพุ่งเข้าโจมตีคู่รักสูงอายุที่พาสุนัขไปเดินเล่น ผู้คนมากมายเข้าใจว่าวัวเป็นสัตว์ที่รักสงบ ขี้เล่น และใจเย็น เพราะพฤติกรรมต่างๆของพวกมัน แต่อันที่จริงแล้ว พวกมันเป็นสัตว์ที่ขี้สงสัย ระแวดระวังตัว แม้ว่าจะเป็นสัตว์กินพืช แต่เมื่อเกิดความตื่นตระหนก หรือตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นอันตราย พวกมันก็สามารถเป็นฝ่ายโจมตีสิ่งมีชีวิตอื่นก่อนได้เช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้น วัวยังมีพละกำลังมหาศาล ด้วยน้ำหนักตัวที่มากถึงหนึ่งตัน จึงถือว่าเป็นสัตว์อันตรายได้ในหลายสถานการณ์ อย่างเช่น ในช่วงที่พวกมันมีลูกอ่อน ช่วงฤดูผสมพันธุ์ หรือในสถานการณ์อันน่าเศร้าที่เกิดกับคู่รักสูงอายุคู่นี้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ บ่ายวันหนึ่ง ที่อุทยานแห่งชาติยอร์กเชียร์เดล ประเทศอังกฤษ คู่รักสูงอายุคู่หนึ่ง พาสุนัขไปเดินเล่นในอุทยานแห่งชาติ สามีอายุ แปดสิบสอง และภรรยาอายุ เจ็ดสิบแปด ทั้งคู่กำลังดื่มด่ำกับบรรยากาศอันแสนผ่อนคลาย ท่ามกลางธรรมชาติ โดยไม่คาดคิดว่า จู่ๆ พวกเขาจะพบเจอฝูงวัวฝูงหนึ่ง และถูกมันโจมตีจนเกิดโศกนาฏกรรม พยานผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่า พวกเขาเห็นสองสามีภรรยาและสุนัข ถูกฝูงวัวล้อมไว้ และเข้าทำร้ายสุนัขตัวหนึ่งวิ่งหนีไป ขณะที่อีกตัวถูกทำร้ายไปพร้อมกับเจ้าของ พยานรีบโทรแจ้งขอความช่วยเหลือ ทว่าเมื่อหน่วยแพทย์มาถึง ก็พบว่าฝ่ายสามีวัย แปดสิบสอง ปี เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ เหลือเพียงภรรยาที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลทันที จากการสอบถามพยาน เขาก็สันนิษฐานว่าสาเหตุที่ฝูงวัวบุกโจมตีคู่รักสูงอายุคู่นี้ อาจเป็นเพราะพวกเขาเดินเข้าไปในอาณาเขตของพวกมัน พร้อมกับสุนัข จึงถูกมองว่าเป็นภัยคุกคาม ประกอบกับในฝูงมีลูกวัวอยู่ด้วย แม่วัวที่กลัวว่าลูกจะถูกทำร้าย จึงเป็นฝ่ายโจมตีก่อน ชาวไร่รายหนึ่งที่คุ้นชินกับการเลี้ยงวัว ยังให้คำแนะนำว่า หากพบเจอสถานการณ์เช่นเดียวกันนี้ ให้ปล่อยสุนัขวิ่งไปที่อื่น เมื่อพวกวัวไม่เห็นสุนัขแล้ว มันก็อาจจะมองมนุษย์ที่เหลือไม่ใช่ภัยคุกคาม โดยที่พวกมันไม่จำเป็นต้องทำร้าย หรือป้องกันตัวแต่อย่างใด